ไปนอน นอนเลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เอาละเอาละไปแล้วไปไม่ได้ ไปไม่ได้ลูกบอลมัดไว้ <laughs> เป็นไหน คุณพัทยานะครับสวัสดีครับตัวนี้น่ารักไปแล้วไปแล้วเก่งไปแล้วไปแล้วไปไม่ได้ลูกบอล ให้เล่นให้เล่นให้เล่นอ่านเห็นไหมขึ้นไปเหยียบแป๊บลูกบอล โอ้ยมันสีเหลือบ่ ที่นอนก็พังหมดแล้ว ให้เหนื่อยเหนื่อยจะได้นอน ถ้าไม่เหนื่อยไม่นอนนะ เอา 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 ไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ครับลงดีครับไม่น่าคว่ำลงมา ตกลงไปในร่องน้ำพอดี คนในร่องก็มีหญ้า เห็นไหมครับเลี่ยนยังไงเลี่ยนยังไงให้มันพังกันนะ ไปแล้ว ไปแล้ว นอนทับมันเลย นอนทับมันเลยลูกบอลเนี่ย มาดูกันวันนี้ จะใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะนอน เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอามาเอาเอาเอา เอา เอาดิ ขนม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 ปัง นั่น นั่น เห็นแล้วเห็นแล้ว ขนมอะไรนะ โอริโอโอริโอ เริ่มกินแล้วจะกินแล้วก็เดินตามที่เรียกติดคนแล้วทีนี้ เดี๋ยว